อ่านใจคนได้ใน ห้า วินาที เทคนิคของนักจิตวิทยา การอ่านใจคนคือศิลปะและวิทยาศาสตร์ คุณเคยอยากรู้ไหมว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยกำลังคิดอะไรอยู่ หรือพวกเขารู้สึกอย่างไรแม้ไม่ได้พูดออกมา นักจิตวิทยาและนักสื่อสารระดับโลกใช้เทคนิคการอ่านใจคน เพื่อทำความเข้าใจความรู้สึกความคิดและเจตนาของผู้อื่น และที่น่าทึ่งคือคุณเองก็สามารถเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้ได้ ใน podcast เราจะเปิดเผยเทคนิคอ่านใจคนใน ห้า วินาที ที่นักจิตวิทยาหลายคนใช้ มันคือเคล็ดลับที่ช่วยให้คุณเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ และใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง อ่านภาษากาย มือเท้า และดวงตาเป็นตัวบอกความจริง ภาษากายไม่เคยโกหก มันเป็นกระจกสะท้อนความคิดและอารมณ์ สังเกตมือและเท้า ถ้าคนที่คุณคุยด้วยซ่อนมือหรือกำมือแน่น แสดงว่าเขากำลังรู้สึกเครียดหรือไม่มั่นใจ ถ้าเท้าชี้ไปทางประตูหรือเบี่ยงออกจากตัวคุณอาจหมายความว่า เขาอยากออกจากสถานการณ์นั้น สังเกตดวงตา คนที่โกหกมักจะหลบตาหรือกระพริบตาบ่อยขึ้น การมองไปทางซ้ายบ่อยๆ อาจหมายถึงการจินตนาการหรือแต่งเรื่อง แต่ถ้ามองไปทางขวาอาจเป็นการเรียกคืนความทรงจำจริงๆ สอง วิเคราะห์โทนเสียงและจังหวะการพูด คำพูดสามารถโกหกได้ แต่โทนเสียงมักจะบอกความจริง เสียงของคนเราสามารถบ่งบอกอารมณ์ได้มากกว่าคำพูดลองสังเกต ถ้าเสียงสูงขึ้นกระทันหันแสดงว่าเขาอาจรู้สึกประหม่า ถ้าความเร็วในการพูดช้าลงอาจหมายถึงเขากำลังพยายามคิดคำตอบที่เหมาะสม ถ้าคนที่คุณคุยด้วยพูดด้วยน้ำเสียงที่ขาดความมั่นใจ หรือเสียงเบาลงแสดงว่าเขาอาจไม่มั่นใจ หรือมีอะไรที่ปิดบังอยู่ สาม ตรวจจับ Micro Expression การแสดงสีหน้าระดับเสี้ยววินาที สีหน้าที่เปลี่ยนไปเพียงเสี้ยววินาที สามารถบ่งบอกความจริงได้มากกว่าคำพูดเป็นชั่วโมง Micro Expression คือการแสดงสีหน้าระดับเสี้ยววินาทีที่เกิดขึ้น โดยไม่รู้ตัวและมักจะสะท้อนความรู้สึกที่แท้จริงเช่น ยิ้มโดยไม่ใช้ดวงตาเท่ากับยิ้มปลอม คิ้วขมวดเร็วๆเท่ากับความสับสนหรือกังวล ริมฝีปากเม้มแน่นเท่ากับอารมณ์โกรธหรือไม่พอใจ สี่ ฟังสิ่งที่ไม่ได้พูด บางครั้งสิ่งที่คนไม่พูดสำคัญกว่าสิ่งที่เขาพูด บางครั้งการอ่านใจคนไม่ได้หมายถึงแค่ฟังคำพูดของพวกเขา แต่ต้องฟังสิ่งที่พวกเขาเลือกที่จะไม่พูด ถ้าคุณถามคำถามที่ตรงประเด็นและอีกฝ่ายตอบแบบเบี่ยงเบน หรือเปลี่ยนเรื่องนั่นอาจหมายความว่าเขาไม่ต้องการให้คุณรู้ความจริง การตอบแบบสั้นกระชับผิดปกติอาจหมายถึงเขากำลังปกปิดอะไรบางอย่าง ถ้าอีกฝ่ายมักจะหัวเราะหรือเล่นมุกเวลาที่ควรจริงจังอาจเป็นสัญญาณของการปกปิดความรู้สึกที่แท้จริง ห้า ใช้หลักจิตวิทยา Mirroring เพื่อทดสอบความจริงใจ คนเรามักสะท้อนพฤติกรรมของคนที่เรารู้สึกเชื่อมโยงด้วย Mirroring คือการเลียนแบบภาษากายของคู่สนทนาแบบเป็นธรรมชาติ เพื่อทดสอบว่าพวกเขารู้สึกสบายใจหรือไม่ ถ้าคุณเปลี่ยนท่านั่งและอีกฝ่ายเปลี่ยนตาม โดยไม่รู้ตัวแสดงว่าเขารู้สึกสบายใจและเชื่อมโยงกับคุณ ถ้าเขาไม่สะท้อนพฤติกรรมเลยอาจหมายถึงความไม่ไว้วางใจหรือความรู้สึกไม่สบายใจ หก สังเกตความไม่สอดคล้องของคำพูดและพฤติกรรม เมื่อคำพูดกับพฤติกรรมขัดแย้งกันให้เชื่อพฤติกรรมเสมอ บางครั้งคนพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือสัญญาณที่คุณต้องจับตาดู ถ้าคนบอกว่า ฉันโอเค แต่สีหน้าดูเศร้าแสดงว่าเขาอาจไม่ได้รู้สึกดีจริงๆ ถ้าใครบางคนบอกว่าชอบคุณแต่ภาษากายดูปิดกั้น เช่น กอดอกหรือหันตัวออก อาจเป็นไปได้ว่าเขาไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้น เจ็ด ใช้สัญชาตญาณของคุณให้เป็นประโยชน์ บางครั้งสัญชาตญาณของเราถูกต้องมากกว่าการวิเคราะห์ใดๆ สุดท้ายอย่ามองข้ามสัญชาตญาณของตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าใครบางคนไม่น่าไว้วางใจแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานชัดเจน จงฟังเสียงในใจตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติจงให้ความสนใจและสังเกตสัญญาณเล็กๆที่บ่งบอกความจริง บทสรุป การอ่านใจคนไม่ใช่เรื่องยากถ้าคุณรู้เทคนิค การอ่านใจคนไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือศิลปะและวิทยาศาสตร์ที่สามารถเรียนรู้ได้ หากคุณฝึกฝนเจ็ดเทคนิคเหล่านี้บ่อยๆ คุณจะสามารถเข้าใจคนรอบข้างได้ดีขึ้น และสามารถใช้มันเพื่อประโยชน์ ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงาน จำไว้ว่า คนที่เก่งเรื่องจิตวิทยาไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับผู้อื่น แต่เป็นคนที่รู้วิธีสังเกตวิเคราะห์ และเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้แล้วคุณจะอ่านใจคนได้ภายใน ห้า วินาที